คุณเคยประสบปัญหานี้ไหมฮะ ไม่ว่าจะถ่ายรูปแฟนยังไงอ่ะมันก็ออกมาแขนใหญ่
จริง
ดูตัน
จริง
แล้วก็หน้าบานด้วย
จริง
วันนี้ผมมีข้อเสนอง่าย ๆ เลยนะ เปลี่ยนนะทุกคน
เปลี่ยนกล้องเหรอคะ
เปลี่ยนแฟน ทุกคนแล้ววันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะ ต้าเพจโดนไล่มาเล่นในนี้ แล้วผมก็มากับ
สวัสดีค่ะ หญิงกี้ค่ะ
นอกจากน้องหญิงกี้และต้านะ มีคนนี้มาด้วย Fujifilm Instax Mini สิบเอ็ด เบาลง เล็กลง แล้วก็ไอ้ข้างหน้าเนี่ย มันไม่ต้องปรับรูรับแสงด้วยตัวเองแล้วนะ หน้าที่ของเรามีอย่างเดียวเลย เราก็แค่กดชัตเตอร์ไปง่ายๆอ่ะ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูสักรูปแล้วกันดีไหมนะ
โอเคค่ะ ดีค่ะ
เชิญครับ เอาละเอาละโอเค สวยมาก สวยครับผมสามสี่มายัง มายัง ไหน นี่ อ่ะ ฝากก่อน
หุยขาวจัง
ยัง
เอ้า
มันยังไม่มาเลย อุ้ยทำไมมืดเงี้ย
เฮ้ย ทางนี้
อ่าฝากแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอคุยกับคนดูก่อน
โอเคค่ะ
ทุกคนฮะ ไอ้เจ้ากล้องตัวนี้มันมาพร้อมกับเลนส์ หกสิบมิลลิเมตรนะ มี shutter speed อยู่ที่หนึ่งส่วนสองถึงหนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบ วินาที ก็คือยิ่งถ้าเราเอาเข้าไปถ่ายในที่แสงน้อยอะ shutter speed มันก็จะยิ่งต่ำลง รูปมันอาจจะสั่นได้ เพราะฉะนั้นทำมือนิ่ง ๆ เข้าไว้ แถมยังมีระยะโฟกัสที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ประมาณครึ่งเมตร เท่านั้นเอง แต่ถ้าจะให้ใกล้กว่านั้นนะทุกคนนะ ก็คือใจผมกับน้องไง กลับบ้านกูโดนแน่เลย ดูรูปดีกว่านะเปลี่ยนเรื่องเลยแล้วกัน
โอเค
อุ้ยสวยนี่
สวย
อืมรูปสวยเหรอ
หนูนี่แหละ
แล้วโหมดที่สาวๆต้องชอบแน่นอนพี่ว่าน้องหญิงกี้ก็ต้องชอบด้วย นั่นก็คือมันมี selfie mode มาด้วยนะ เจ้าตัวเนี้ย
อืม จริงเหรอคะ
เป็นครั้งแรกของตระกูล Instax ที่ใส่โหมดเซลฟี่มาให้ในตัววิธีใช้งานนะง่ายๆ เดี๋ยวพี่โชว์ให้ดู นี่ กดเปิดกล้องเหมือนธรรมดาเลย นี่
อืม
แล้วถ้าเราจะใช้ selfie mode เราก็ดึงออกมานิดนึง
อ๋อ
นี่ แล้วพอเราจะถ่ายใช่ไหมมันก็จะมีไอ้เจ้าตัวกระจกไว้ให้เราดู compose เล็กๆน้อยๆไว้ข้างหน้าเนี่ยว่าเราสวยหรือยังนี่สวยหรือยังฮะ
สวยแล้วค่ะ
พี่ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับ แล้วก็พอเราดึงไอ้เจ้าตัวนี้ออกมาเนี่ยระยะโฟกัสที่ใกล้ที่สุดอ่ะมันก็จะปรับเหมือนกัน มันจะกลายเป็น ศูนย์จุดสาม เมตร เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ
<laughs> เดี๋ยวนะ
ยังยังยังถ่ายแค่รูปเดียวอุ้ยไม่มีอะไรฮะ ผมทำตกใจไปงั้นแหละ ทุกคนอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกใช่ไหมว่าการถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ย shutter speed มันจะต่ำลง เพราะฉะนั้นมือเนี่ยมันต้องอยู่นิ่งๆหน่อย แล้วผมก็เจอโลตรงนี้เลย เป็นโลห้องเรียน ห้องเรียนผมย้ำอีกทีนะว่าห้องเรียนอะแสงน้อยด้วย เพราะฉะนั้นเหมาะเหม่งที่สุดที่เราจะถ่ายตัวอย่างสักอันหนึ่งดีไหม
ดีค่ะ
นะเชิญน้องครับ
อ๋อค่ะ
ห้องเรียน มันห้องเรียนอะถ้าไม่เล่นอันนี้มันก็ไม่ได้จริงๆอะพี่มีคำถามอันนึงให้หนูเลย
อะไรคะ
ไม่ถึงมาโรงเรียนสาย
อยากโดนทำโทษค่ะ อยากโดนทำโทษค่ะ อยากโดนทำโทษค่ะ
ถ่ายรูปดีกว่าครับ โอเคนะ สามสี่ อุ๊ยลืมเปิดกล้อง
ฮะ
เห็นไหมสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว อุ๊ยไม่ไม่ต้องเซลฟี่แล้ว สามสี่ ทุกคนเรามาดูรูปที่ไปถ่ายน้องหญิงกันมาดีกว่าเนาะดูของสวยๆงามๆกันบ้างเริ่มจากรูปนี้เลย รูปที่เราถ่ายในห้องนี้แหละรูป indoor รูปนี้นะก็จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยมันมี detail ที่ชัดขึ้นมากๆจากเมื่อก่อนรุ่นที่แล้วถ้าถ่ายรูปแบบนี้ออกมาในที่แสงน้อยอ่ะข้างหลังเนี่ยก็จะมืดหมดเลยเราก็จะเห็นแต่น้องหญิงยืนสวยๆอยู่ข้างหน้าแบบนี้แหละผมตั้งใจจะมาอวด รูปนี้รูปนี้จะสังเกตว่ามันมีสีฉูดฉาดใช่ไหมมันเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงแบบนี้เพื่อผมจะมาเปรียบเทียบกับรูปทั้งหมดที่เราไปถ่ายมาในวันนี้ว่าไอ้เจ้าฟิล์ม Instax Mini มันจะมีอารมณ์อม blue นิดๆก็คือเวลาถ้าเราไปถ่ายมาไม่ว่าเราจะปรับอะไรมันยังไงอะนะมันจะมีอารมณ์แบบติดฟ้าอืม
แล้วถ้าเกิดเราไม่อยากให้ติดฟ้าล่ะคะ
เฮ้ย เราก็ต้องถ่าย indoor ไง
เอาจริงดิ
เดี๋ยวจะถ่ายให้น้องหญิงตัวสูงกันถ่ายยังไงเดี๋ยวดูนะ การถ่ายให้ดูตัวสูงง่ายๆเลยทุกคนเราช้อนขึ้นมาหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอ่ะมุมประมาณนี้ก็น่าจะได้
ค่ะ แล้วก็ส่วนของนางแบบนะคะ
อ่า
เราก็จะพอยเท้านิดนึง แล้วก็จะดูสูงขึ้น
สูงจริงหรือเปล่า ไม่หลอกกันนะมันต้องรอเก้าสิบวินี่ ระหว่างนี้เราทำอะไรกันดีเต้นฉุยฉายรอไหม
<laughs> คือยังไงคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เต้นยังไงอะ จะถ่ายดีขึ้นนะคะเนี่ย
ถ่ายดีขึ้นนะคะ เอาแบบว่า
<laughs>
แสดงว่าที่ผ่านมานี่คือเห็นไหมตรงนี้ขาก็จะดูยาวขึ้นนี่ถ้าดูเผินๆนะผมนึกว่าสูงสองร้อยเนี่ย นี่แล้วสำหรับอาชีวะอันต่อไปนะทุกคนนะ
เทคนิค
เทคนิคเทคนิคอันต่อไปอ่ะการถ่ายรูปที่ทำให้แฟนเราไม่ คือพูดไม่ได้คำนี้พูดไม่ได้พูดปุ๊บหูชาเลยบ่นทั้งวันคือเอาง่ายๆอ่ะวิธีที่ง่ายที่สุดเลยที่จะถ่ายออกมาแล้วไม่ เป็นรสชาไข่มุก เลิกกิน เลิกเลิกซื้อ่
ไม่ใช
ไม่ใช่อย่างนั้นเหรออ่ะเอาดีๆก็ได้เราก็ต้องเอียงมันหน่อยนึงหลอกใช้มุมหลอกสายตานิดนึงใช่ไหมฮะยืนเอียงนี่ยืนยังไงนะ
ใช่ค่ะ
ตึงตึงตึงนี่มันมาด้านนี้ เราซ้อมกันมันมาด้านนี้ ไมเคิลแจ็คสันไงไมเคิลแจ็คสันมันขึ้นมาอย่างนี้
เอียงหลังอย่างเดียวเลย
ตึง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 โอ้โห
อ๋อ แล้วส่วนของแบบนะคะก็ต้องยืนบิดนิดนึงให้มันมี
โอเค
curve นะคะ มันก็จะดูแบบไม่อ้วน
อ่ะแล้วก็มาถึงเทคนิคนี้นะ มันคือเทคนิคการถ่ายยังไงก็ได้ ให้หน้าเรียวที่สุด คือการปิดบังเหนียงนั่นเอง แต่ที่บ้านผมก็มีนะเหนียงอ่ะ เอามาผัดไข่กินกันบ่อยๆ แม่ชอบผัดให้กิน
อันนั้นมันใบเหลียง
ถ่ายรูปดีกว่า ถ่ายรูปดีกว่าลืมบอก ถ่ายรูป
ตรงนี้ <laughs> ก็ในส่วนของแบบนะคะ ถ้าเกิดเรากลัวว่าจะเห็นเหนียงนะคะ เราก็ต้องพยายามเชิดหน้าไว้ แล้วส่วนของแขนเนี่ย ถ้าเราเอาแนบตัวเนี่ย มันก็จะทำให้แขนเราดูใหญ่ เราก็จะพยายามแบบ ห่างๆไว้อย่างนี้
สาม สี่ เป็นไง ไม่รู้เมื่อกี้คือมันยืนถ่ายเล่นๆอ่ะ แล้วทีมงานเขาก็แบบเอาจริงเฉยเลย ดอกไม้ตกด้วย เนี่ย
สวยอยู่แล้วแหละจริตดี
เพราะเรามีเทคนิคดีๆ ที่มาฝากในวันนี้ คือทุกคนไอราคากล้องตัวนี้เนี่ย มันอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ราคากล้องไม่เท่าไหร่จับต้องได้ แต่ราคาฟิล์มมันตกอยู่ที่กล่องละโดยประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท มี สิบ แผ่น ก็คือตกแผ่นละ ยี่สิบห้า บาท คิดซะว่าในต่อหนึ่งครั้งที่เราแชะชัตเตอร์เข้าไปเนี่ยทุกคนมัน ยี่สิบห้า บาทนะ เพราะฉะนั้นคิดดีๆนะ แต่จริงไม่ยากหรอก เอาเทคนิคที่เราเอามาเสนอวันนี้เอาไปใช้จะได้รูปออกมาสวยๆ ฟิล์มไม่เสียที่สำคัญนะ แฟนไม่ด่า แล้วถ้าชอบเทคนิคและกล้องที่เราเอามารีวิวในวันนี้ก็อย่าลืมนะทุกคนกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง มีอะไรให้กดอีกไหมฮะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วนะ กดให้หมดเลยที่พูดมา
คุณผู้ชมครับ คุณชอบคอนเทนต์ของเราจริง ๆ ใช่ไหมครับ คงไม่เชยเกินไปถ้าจะขอว่า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ